ครับก็เดี๋ยวรีวิว Elden Ring nightreign กันแบบสั้นๆนะฮะ คือ ถามว่ามันเหมาะกับใคร ถ้าคุณคิดว่ามันจะเหมือน Elden Ring ภาคเก่า อันนี้คุณเลิกคิดไปก่อนนะ มันไม่เหมือนเลยโดยสิ้นเชิงนะ แบบ Open World เก็บเลเวลไปเรื่อยๆ ตัวละครเก่งขึ้นเนี่ย ถ้าคุณคาดหวังแบบนั้นน่ะ ไม่ต้องซื้อ เออ ไอเกมเนี้ยมันคือเกมเอาชีวิตรอด ดูเห็นไฟสีฟ้าๆไหมฮะ ไอวงนั้นน่ะมันจะค่อยๆแคบเข้ามาเรื่อยๆ แล้วมันทำให้แบบถ้าเราอยู่นอกวงอ่ะ เราตายฮะ ทีนี้เราตายเราจะไปเกิดตรง ภายในวงแหละ แต่ว่าเลเวลเราหายฮะ มันจะทำให้ผ่านด่านได้ยากขึ้นนะฮะ เกมเนี้ยมันจะเป็น รอบ เออ เป็นรอบยังไง รอบหนึ่งเนี่ยสามวันเนาะ ซึ่งที่จริงอ่ะมันคือสองวัน วันแรกนะฮะ ก็เก็บเลเวล ถ้าเลเวลเกินห้าเนี่ยถือว่าโอเค แล้วเราจะได้สู้กับบอสตัวแรกนะฮะ ปัญหาคือเกมเนี้ยมันสร้างมาเพื่อให้เล่นหลายคนฮะ คนที่เล่นคนเดียวเนี่ยเสียเปรียบมากๆนะฮะ เพราะถ้าคุณเล่นสามคนมันจะมีหนึ่งคนกับสามคนเนาะ ถ้าคุณเล่นสามคนเนี่ย ถ้าคุณแบบพลาดตาย เพื่อนเราสามารถชุบชีวิตได้ โดยเฉพาะเวลาเจอบอสนะ แต่ถ้าคุณเล่นคนเดียวเนี่ย ทันทีที่คุณตายนะ อันนี้ผมกำลังสู้กับบอสนะ เออ บอสอย่างที่เห็นเลยฮะ มันตีเข้านะ ไม่ใช่ตีไม่ตีไม่เข้านะ แต่ว่าถ้าเราพลาดนิดเดียวเนี่ย แล้วเราตายเนี่ย เกมนั้นคือจบเลยนะ ไม่เหมือนเล่นสามคน สามคนถ้าเราล้มเพื่อนสามารถปลุกเราขึ้นมาสู้ต่อได้ จะโอเวอร์เมื่อเพื่อนตายสามคนนะ ซึ่งเล่นคนเดียวมันไม่ใช่ไง เล่นคนเดียวถ้าเราตายปุ๊บจบเกม อันเนี้ยถือว่าใจร้ายมากสำหรับคนที่ solo player นะฮะ คนที่เล่นโซโล่เนี่ยยากกว่าเล่นสามคนมหาศาลนะฮะ อันนี้ก็เป็นอะไรที่อยากบอกในการรีวิวนี้ก็คือถ้าคุณหาเพื่อนเล่นไม่ได้คุณชอบโซโล่เกมนี้ไม่เหมาะกับคนชอบโซโล่ฮะ เกมนี้เหมาะกับคนที่เล่นกับเพื่อนฮะ อันนี้เอาตรงๆเลยนะฮะ เนี่ยเห็นไหมฮะ ตายปุ๊บ defeat เริ่มใหม่ เริ่มใหม่คือเริ่มจาก day ศูนย์เลย นะ แล้วดูของที่ได้ มีแค่นี้แหละนะฮะ เอาไว้อัพตอนเริ่มเกม แล้วถามว่าใส่ได้หลายชิ้นไหม ก็ใส่ได้ไม่หลายชิ้นนะ มันไม่เหมือนภาคเก่าๆนะที่ Elden Ring เนี่ย Evo ไปเรื่อยๆ อัปเกรดไปเรื่อยๆ เนาะ อันนี้ก็ประมาณนี้นะ